เต่าทะเลเป็นสัตว์ที่ถูกขึ้นทะเบียนว่าใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤต การที่เต่ามีจำนวนลดลงนั้นส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศ ปัจจุบันโอกาสที่ไข่ของเต่าทะเลจะฟักเป็นตัวอยู่รอด เป็นเต่าโตเต็มวัยตามธรรมชาติมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าได้รับการอนุบาลเตรียมความพร้อมอย่างน้อย หก เดือนขึ้นไป จะมีอัตราการรอดชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่มาของโครงการอิ่มท้องน้องเต่า Below the Tide Zero Starving Sea Turtle การดำเนินโครงการนี้คือ หนึ่ง ระดมทุนเพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในช่วงการอนุบาลเต่า เพิ่มความเป็นไปได้ที่จะนำระบบนิเวศในท้องทะเล กลับคืนสู่ท้องทะเลอย่างสมดุล เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพสูงขึ้น การอนุบาลเต่าหนึ่งตัว เพื่อให้โตพอและพร้อมที่จะกลับคืนสู่บ้าน แห่งท้องทะเล ค่าอาหาร ค่ายาของลูกเต่าในช่วงการอนุบาลนั้นขั้นต่ำ อยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทต่อตัว หรือเท่ากับตัวละ สามสิบ บาทต่อวัน สอง อนุบาลลูกเต่าจะใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ สองร้อย วัน เพื่อให้มั่นใจว่ามีขนาดและน้ำหนักของเต่าเพียงพอที่จะมีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้น นั่นคือหมายความว่ามีอัตราการรอดชีวิตของลูกเต่ากลับคืนสู่ท้องทะเลสูงขึ้น สาม เมื่อตรวจดูสุขภาพลูกเต่าว่าแข็งแรงสมบูรณ์ น้ำหนักตัวต้องไม่ต่ำกว่า สอง กิโลกรัม และมีความยาวไม่น้อยกว่า สามสิบ เซนติเมตร เป็นมาตรฐานที่ทางศูนย์วิจัยตั้งเอาไว้ สี่ เมื่อการอนุบาลเสร็จสิ้น ลูกเต่าจะถูกปล่อยกลับคืนสู่ท้องทะเล โครงการนี้ริเริ่มโดยเยาวชนผู้มีจิตอาสา เป็นสาธารณะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เยาวชนผู้มีจิตสาธารณะอนุรักษ์ทรัพยากร นายอรินทร์ทองแตง เด็กหญิงอริสาทองแตง
ตั้งแต่ผมเด็กอะครับผมชอบสัตว์อยู่แล้วครับแล้วก็ ผมชอบสัตว์เลื้อยคลานโดยเฉพาะผมกับเพื่อนผมก็เลยมาเริ่มกันเลี้ยงเต่า แล้วก็ได้ลงไปที่เกาะมันในไปที่ศูนย์วิจัยแล้วก็รู้ว่าเต่าทะเลเป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วเราก็เลยเลือกที่จะมาช่วยดูแลครับมันช่วยควบคุมระบบนิเวศทางทะเล อยากให้คนอายุเท่าผมช่วย raise awareness แล้วก็สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับโลกใบนี้ครับ
เคยได้มาดำน้ำที่พัทยามาก่อนค่ะ แล้วคิดว่าเต่าเป็นสัตว์ที่น่ารักมาก ก่อนที่เราจะปล่อยเต่าลงทะเลหรือแม่น้ำช่วยศึกษาก่อนนะคะว่าน้องจะรอดไหม อยากให้ทุกคนรู้ว่าเราต้องอนุบาลเต่า ให้ใหญ่พอที่เราจะปล่อยแล้วให้มันมีชีวิตที่แบบสมบูรณ์ แค่นี้ก็คือทำบุญและช่วยโลกแล้วค่ะ
โครงการนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และแอนโทเนีย โพซิล รองอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม คุณผู้ชมสามารถร่วมสมทบทุนโครงการอิ่มท้องน้องเต่า